สวัสดีครับนี่คือเคาะสกอร์จ้ะ อ่าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ใช้คำว่าอัปเดตประจำวันกับเคาะสกอร์ครับข่าวข่าวไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายหรือเหตุการณ์ต่างๆบนโลกฟุตบอลนะวันนี้จัดกันไปตั้งแต่ข่าวแรกครับแต่เหมือนเดิมก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเคาะสกอร์ด้วยนะครับเราเริ่มกันที่แสดงความยินดีก่อนเลยครับสำหรับสาวๆของทางสิงโตอังกฤษครับใช้คำว่าสิงโตคำรามนะถือว่าป้องกันจะใช้คำว่าป้องกันก็ใช่ได้ใช่ได้เลยครับเพราะว่านี่คือแชมป์ยูโรสมัยที่สองของทางพวกเธอแต่นัดชิงชนะเลิศนี่ยังเดือดครับแชมป์โลกเจอแชมป์เก่าครับสเปนกับทางทีมชาติอังกฤษครับในเกมเองเนี่ยต้องยอมรับว่ารายละเอียดของเกมเนี่ยเป็นทางสเปนที่เหนือกว่าค่อนข้างชัดเจนครับแต่อังกฤษเองเขาเล่นด้วยสมาธิสเปนเนี่ยขึ้นนำไปก่อนในช่วงครึ่งแรกนะและสุดท้ายครึ่งหลังเองเนี่ยอังกฤษเหมือนจะเป๋ครับเพราะว่าทางลอเรนเจมส์น้องสาวของทางอ่าลิสเจมเองมีปัญหาการบาดเจ็บแล้วส่งทางเคลลี่มาถ้าใครติดตามเนี่ยจะรู้ว่าทางเคลลี่เองนี่สายตัวตึงเลยครับเขย่งก้าวกระโดดนะแจ็คเกริดเวอร์ชันสองในร่างของผู้หญิงครับแล้วก็ลงมาถือว่าผลงานของทางอังกฤษดีขึ้นแล้วก็ได้ลูกตีเสมอในช่วงครึ่งหลังหลังจากนั้นฟุตบอลโคตรตึงสเปนเคาะทั้งเกมอังกฤษก็รับทั้งเกมครับยื้อกันจนไปถึงลูกจุดโทษแล้วก็เป็นทางทีมชาติอังกฤษครับที่แม่นกว่านะชนะลูกจุดโทษไปได้สามประตูต่อหนึ่งส่งผลให้ทีมชาติอังกฤษครับคว้าแชมป์ยุโรปนี่คือทีมผู้หญิงที่เก่งที่สุดในยุโรปใน ปีนี้ไปนะครับอังกฤษเองถือว่าจัดการกับทางทีมชาติสเปนได้แบบโอ้โหคือสมาธิดีจริงๆทั้งๆที่อังกฤษเองความผิดพลาดค่อนข้างเยอะครับแต่สเปนเองก็ คงกลัวด้วยครับเพราะว่าเหมือนเกมบุกก็เล่นไม่สุดแล้วมันเป็นนัดชิงชนะเลิศด้วยนะก็แสดงความยินดีกับทางสาวๆไปนะครับแหมทำได้ทำได้จริงอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือผู้รักษาประตูของทีมชาติอังกฤษถ้าเราจำกันได้ครับอ่าของจอร์แดนพิกฟอร์ดเนี่ยของทางผู้ชายเองพิกฟอร์ดเขาจะจดโพยไว้ที่ขวดถูกไหมไว้ที่ขวดแต่ของทางผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษเวอร์ชั่นผู้หญิงนี่จดไว้ที่แขนเลยนะจดไว้ที่แขนเลยครับที่เป็นเทปแล้วก็เอาแขนเสื้อปิดไว้แหมไม่ธรรมดาแล้วเซฟดีด้วยนะใครจะไปเชื่อว่าสเปนยิงลูกจุดโทษเข้าแค่ลูกเดียวนะสามคนพลาดครับอังกฤษยิงเข้าไปสามนะครับนะก็ถือว่า ทำได้สำหรับสาวๆครับคราวนี้เรามาดูข่าวซื้อขายที่ต้องใช้คำว่าเดือด เฉยๆก็เดือดขึ้นมาเฉยเลยครับนั่นก็คืออ่ะก่อนไปดูข่าวซื้อขายเอาของทางโยเคเลสกันก่อนของทางวิกตอร์โยเคเลสเองหลายๆคนอาจจะสงสัยครับเฮ้ยพี่โยเคเลสเนี่ยเซ็นให้อาร์เซนอลแล้วแล้วเห็นอาร์เซนอลเมื่อวานเนี่ยเล่นกับทางนิวคาสเซิลสุดท้ายเบียดชนะได้ สามสอง แต่โอกาสค่อนข้างเยอะแล้วจบเองค่อนข้างลำบากเนี่ยจะเป็นยังไงสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องรอช้าครับมีเขาเรียกว่า นักข่าวหัวใสไปถามทางแชท จี ที พี จี พี ที <laughs> แม่เรียกเรียกโต๊ดตลอดเลยไอ้ Chat จี พี ที เนี่ยว่าโยเคเรสในฤดูกาลใหม่เนี่ยให้ เอ ไอ ครับช่วยวิเคราะห์เลยว่าโยเคเรสในฤดูกาลใหม่จะประสบความสำเร็จกับอาร์เซนอลออกมาหรือเปล่าแล้วการวิเคราะห์ของทาง Chat Chat จี พี ที เนี่ย คือเอาจริงๆแฟนอาร์เซนอลนี่ยิ้มหวานเลยครับเพราะว่า Chat จี พี ที เองเนี่ยเผยออกมาว่าผลงานของโยเคเรสในฤดูกาลนี้ครับวัดจากสถิติต่างๆแล้วก็รูปแบบต่างๆรวมถึงรายละเอียดรวมถึงเพื่อนร่วมทีมวิเคราะห์ออกมาแล้วโยเคเรสในฤดูกาลนี้เขาจะทำได้ถึงยี่สิบแปดประตูว่า ว้าวอาหลีคือรวมทุกรายการยี่สิบแปดประตูและจะมีอีกสิบเอ็ดแอสซิสต์นั่นหมายความว่าส่วนร่วมคือสามสิบเก้าโอ้โห ฤดูกาลแรกอย่าลืมนะครับว่าของทางอาร์เซนอลถ้าเป็นนักเตะที่เขาเรียกว่าอะไรอะทำประตูในต่อหนึ่งซีซั่นได้มากเนี่ยล่าสุดก็ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นั่นก็คือทางโอบาเมยองนะโยเคเรสฤดูกาลแรกจะขนาดนั้นโอ้โหถ้าโยเคเรสยิงได้ถึงระดับยี่สิบแปดและจัดไปกับสิบเอ็ดแอสซิสต์เนี่ยผมบอกเลยนะว่าอาร์เซนอลฤดูกาลที่จะถึงเนี่ยมีถ้วยติดมือแน่ๆมันต้องมีถ้วยใดถ้วยหนึ่งเนี่ยแหละสำหรับอาร์เซนอลนะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะยังไม่เตะครับแต่นี่ไปถาม เอ ไอ ไว้ก่อนเลยครับคราวนี้เรามาดูของเมื่อวานนี้อีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจนั่นก็คือทางมาคัสแรดฟอร์ดครับหลังจากที่ตกลงสัญญายืมตัวกับทางบาร์เซโลนาแล้วก็เปิดตัวกับทางบาร์ซ่าเรียบร้อยเมื่อวานได้ประเดิมสนามนัดแรกกับทางบิเซลโกเบก็ถือว่าโอ้แฟนบาร์ซ่าเองปลื้มเลยนะเพราะอย่าลืมว่ามาคัสแรดฟอร์ดเองเนี่ยห่างหายจากการลงสนามแล้วก็ ไปซ้อมส่วนตัวตอนสมัยอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็มาเข้าแคมป์กับบาร์ซ่าในแค่สัปดาห์เดียวเมื่อวานเนี่ยได้ลงมาประมาณสามสิบสามนาทีสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยมาคัสแรดฟอร์ด lean มากร่างกายสภาพความฟิตการไปกับบอลแล้วอย่าลืมว่าเมื่อวานเนี่ยเล่นทีมเล่นกับทีมญี่ปุ่นที่นักเตะมีความคล่องตัวขนาดเล่นกับทีมนักเตะญี่ปุ่นที่มีความคล่องตัวสูงๆเนี่ยแรดฟอร์ดยังดูคล่องและเปียวกว่าเนี่ยแหละครับคือจุดที่ที่แฟนบาร์เซโลนาเองก็ต้องยอมรับว่าพอเห็นเนี่ยตื่นตาตื่นใจและที่สำคัญเนี่ยคือมาคัสแรดฟอร์ดเองเนี่ยเขาลงมาแทนในตำแหน่งของราฟินญาเพราะอย่าลืมว่าบาร์เซโลนาเองเนี่ยตอนนี้ซ้ายขวามันสลับเลยด้านขวามันเป็นยามาลด้านซ้ายมันเป็นราฟินญานี่คือตัวหลักแต่พอในช่วงครึ่งหลังเองเนี่ย ปรับแรดฟอร์ดลงมาแทนราฟินญาแล้วแรดฟอร์ดเนี่ยสถิติการเล่นดีกว่าราฟินญาในตำแหน่งเดียวกันด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่ามาคัสแรดฟอร์ดพออยู่ฝั่งซ้ายแล้วเขาตัดเข้าขวาความคล่องตัวการเลี้ยงกินตัวการปะทะหรือแม้กระทั่งการเจอในสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งแรดฟอร์ดเหมือนจะดูดีกว่าราฟินญาด้วยซ้ำนะอันนี้ก็ถือว่าเฉพาะแมตช์เมื่อวานนะครับก็ต้องดูว่ายาวๆจะเป็นยังไงแต่หลังจากจบเกมแฟนบาร์เซโลนาปรบมือให้ แฟนบาร์เซโลนา happy ต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับกับนักเตะยืมตัวรายนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นดีๆทำสำหรับ The Doctor นะส่วนอีกข่าวก็เอาจริงๆก็น่าจะเป็น Official เรียบร้อยครับเมื่อเช้านี้เองเลยต้องใช้คำว่าเช้าตู่ที่ผ่านมาครับฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ Here we go ครับหลุยดีอาร์ครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลเตะช่วง pre-season กับทางเอซีมิลานแล้วไม่มีชื่อของหลุยดีอาร์หลายๆคนก็น่าจะคิดอยู่แล้วว่าโอกาสย้ายตัวสูงและสุดท้ายก็เป็นทางบาเยิร์นมิวนิกครับการเสนอราคาในรอบที่สามราคาเบ็ดเสร็จรวม add-on แล้วอยู่ประมาณเจ็ดสิบสามล้านก็ถือว่าเป็นราคาที่แรงพอสมควรแต่บาเยิร์นมิวนิกอยากได้มากครับแล้วก็น่าจะปิดดีลได้ไม่ยากครับเพราะว่าทางฟาบริซิโอโรมาโนรายงานตุนเรียบร้อยแล้วนะว่าทางบาเยิร์นมิวนิกตกลงกับทางลิเวอร์พูลแล้วก็เงื่อนไขส่วนตัวของรีอาร์ตได้เรียบร้อยตอนนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนในการเคลียร์ของเรื่อง add-on เท่านั้นเองซึ่ง add-on เนี่ยโดยปกติถ้าเขาถ้าใช้คำว่าเคลียร์ add-on เนี่ยส่วนมากครับคือมันผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะ add-on มันคือสิ่งที่ตามมาหลังจากผลงานของนักเตะซึ่งมันไม่ได้สูงมากครับอยู่ประมาณ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณนั้นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่ต้องใช้คำว่าพ่วงแน่นอนเพราะอะไรเพราะการย้ายของหลุยดีอาร์ตเองเนี่ยแล้วด้วยมูลค่าระดับเจ็ดสิบกว่าขนาดนี้นะมันเปิดทางให้ลิเวอร์พูลจะได้กองหน้าตัวใหม่ด้วยหรือเปล่านั่นน่ะสิซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็ไปเกี่ยวข้องกับทางอเล็กซานเดอร์อีซาครับเพราะว่าหลังจากที่ฟาบริซิโอโรมาโนรายงานตัวแหล่งข่าวของทางลิเวอร์เองซึ่งอาจจะไม่ใช่แหล่งข่าวหลักแต่โดยส่วนมากก็คาดการณ์ได้ค่อนข้างชัดเจนครับว่าอเล็กซานเดอร์อีซักที่ขอขึ้นทะเบียนย้ายตัวกับทางนิวคาสเซิลเป็นที่เรียบร้อยคือเป้าหมายอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลและพร้อมที่จะทุ่มเพราะอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เองนิวคาสเซิลออกมาประกาศชัดเจนครับว่าอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยค่าตัวหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนสัญญาส่วนตัวอีซักขอ สามแสน ต่อสัปดาห์ก็ต้องดูว่าลิเวอร์เองจะจะเขาเรียกว่าจะ รับดิวนี้ไว้หรือเปล่านะโอกาสที่เป็นไปได้ถามว่ามีไหมมีแน่นอนครับว่าถ้านูเยสปล่อยได้ด้วยอีกลิเวอร์เองเนี่ยต้องการกองหน้าเลยนะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเลยครับว่ากองหน้าลิเวอร์พอไม่มีดีอาร์ตไม่มีดาวินนูนเยสเนี่ยอาศัยแค่กักโปเวียตเอยหรือโมฮัมเหม็ดซาร่ามันเหมือนจะยังไม่พอเพราะว่าอูโกอิกิติเก้เองเราก็ยังไม่เห็นฟอร์มนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าสนใจพอนิวคาสเซิลขายอีซักได้คราวนี้แหละครับนิวคาสเซิลก็มา number one นั่นก็คือทางเบนจามินเซสโกครับเบนจามินเซสโกของอาร์บีไลป์ซิกก่อนหน้านี้มีข่าวค่อนข้างเยอะก็พัวพันกับแมนยูกับพัวพันกับนิวคาสเซิลแหละหลักๆเพราะเป็นทีมที่ต้องการกองหน้าอยู่แต่ถ้าดูจากรายละเอียด ทีมที่ได้เล่นบอลยุโรปสภาพการเงินความพร้อมก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ทางนิวคาสเซิลดูดีกว่าค่อนข้างชัดเจนครับคือเชสโกเองเนี่ยข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนมากมันเป็นข่าวที่แสดงถึงความต้องการแต่ยังไม่เกิดดีลส่วนของทางนิวคาสเซิลส่วนมากข่าวที่มีเกิดจากดีลของเอเจนต์และค่อยไปแจ้งสโมสรเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยโอกาสที่นิวคาสเซิลจะได้ทางเบนจามินเซสโกในกรณี ที่เสียทางอเล็กซานเดอร์อีซักไปก็มีสูงครับเพราะว่านิวคาสเซิลเองเมื่อวานนี้อุ่นกับอาร์เซนอลใช้ทางโอซูรูก็ต้องยอมรับว่าโอซูรูไม่ได้เลยนะคือมิติของบอลอาจจะยังไม่ไม่ชัดเจนแล้วอย่าลืมว่านิวคาสเซิลเองเป็นทีมที่เล่นระบบ สี่ สาม สาม พอคุณเล่น สี่ สาม สาม กองหน้าเบอร์เก้าแม่งสำคัญมากๆครับเพราะว่ามันไม่ฉ่ำมันไม่สามารถเอานักเตะที่เล่นเป็น false nine มาเล่นแทนได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลสำคัญสำหรับทางนิวคาสเซิลเลยส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องใช้คำว่ารอเก็บตก <laughs> อ่าคราวนี้ก็หลักๆข่าวๆหมดแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตล่าสุดก็วันนี้ครับฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆแฟนบอลชาวไทยก็อย่าลืมไปติดตามชุด ยู ยี่สิบสาม ทีมชาติไทยครับในศึกชิงแชมป์อาเซียนรอบชิงอันดับสามเจอกับทางฟิลิปปินส์นะในช่วงสองทุ่มก็มีถ่ายทอดสดหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐทีวี บี จี Sport อาโมโน เอ เอ เอส พวกนี้สามารถไปติดตามชมก็ให้กำลังใจกับทัพช้างน้อยเราด้วยครับอย่างน้อยก็อันดับสามก็ถือว่ายังโอเคปลอบใจแล้วก็เตรียมทีมไว้คัดชิงแชมป์เอเชียก็ว่ากันไปนะทั้งหมดเป็นอัปเดตข่าวและสถานการณ์ประจำวันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม